อลังการเปิดขึ้นณบัดนี้ เสียงปรบมือต้อนรับศิลปินในฉากแรกของค่ำคืนนี้ด้วยครับ
พบกับน้องเบลเอนกลาภครับ และน้องอันและน้องนนทวัฒน์
อนุชาผู้นำของธรรมราช แผนที่ระวาดขาดโทษ ได้วางแผนแสนโหดเพื่อผล ประโยชน์ยิ่งใหญ่ ตกเป็นเฉลยต้องเฉยไว้ปล่อยพี่สะใภ้ อ่อยเหยื่อเราอยู่ในถ้ำของเสือต้องมา อย่างเหนือความหมาย สิ่งที่พี่ของกูนี้แบกวันนี้ปลดแอกลา อาย
เอาน้องบาสดีเจนะครับเดินมาตรงพิพาทหน่อยน้องบาส เดินมาตรงพิพาทหน่อยบาสดีเจ
นี่ฟังก้าวสักนิดโปรดคิดสักน้อย ฟังกันสักหน่อย ขนา นี่ตกเป็นเมืองขึ้นขัดขืนโดนฆ่าชอกช้ำอุรามากลาย
โบราณเขาว่าเสือดุ เขาให้เข้าใกล้เสือ เราค่อยๆอ่อยเหยื่อ แล้วจับเสือ รอยใส่ ต้องจับกด ให้หมดฤทธิ์ให้เสือมันติดกับตาย
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณเจ้าของรางวัลด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับวันเกิดย้อนหลังให้กับน้องเบลได้นะครับ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ บังคมด้วยนะพระเจ้าค่ะ
ข้าขุนแสนเชิงขอขอบใจ พวกท่านทุกคน เป็นเพื่อนร่วมตายเป็นสหายร่วมรบ บัดเดี๋ยวนี้ข้าขุนแสนเชิง ได้จากแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนขอนน้อยมาอยู่ที่ขอนหลวง ในฐานะเฉลยศักดิ์ ที่พวกเราต้องอยู่อย่างอัปยศอดสู ก็เพราะแผ่นดินขอนน้อย ได้พลาดท่าเสียทีต่อขอนหลวง มิหนำซ้ำ พี่ข้าธรรมราช สูญเสียเอกราชยังไม่พอ ต้องสูญเสียเมียอันเป็นที่รัก นั่นคือพี่สะใภ้สีเงินยวง ตกต้องไปเป็นเมียของกษัตริย์ศรีวิเชียร ลองคิดดูนะ ถ้าเป็นใจพวกท่าน มันจะมีความเจ็บ ความโกรธความแค้นสักเพียงใด มันก็ไม่ต่างอะไรกับข้าในตอนนี้ แต่ข้าไม่สามารถจะทำการสิ่งใดได้ แต่ถ้าเกิดว่าข้ามีโอกาส ข้านี่แหละ จะเหยียบไอ้ศรีวิเชียร ให้มันอยู่ใต้อุ้งบาทข้าให้ได้
ขอเดชะพระบาท กระหม่อมรู้ดี ว่าพระองค์เจ็บเพียงใด แต่คำโบราณเขาว่าไว้ ช้าๆจะได้ผาเล่มงาม มากแม้พระองค์วู่วามทำอะไรไปตอนนี้ ได้มันจะไม่คุ้มกับเสียนะพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะพระเจ้าข้าพระองค์ท่าน กระหม่อมฉันคิดว่า ครั้งนี้น่ะเป็นโอกาสดี ตอนนี้พระองค์ท่านศรีวิเชียร ได้ลุ่มหลงอยู่กับพระองค์ท่านศรีเงินยวง จนโงหัวไม่ขึ้น กระหม่อมฉันคิดว่า จะทำอะไรนะตอนนี้
มันก็ง่าย
สีก็พลิกฝ่ามืออีกนะพระเจ้าค่ะ
ถ้าเป็นเช่นนั้น แผนการทุกอย่างต้องดำเนินต่อไป เร่งนำสาร ส่งให้ถึงมือพี่ข้าธรรมราช ว่ายกกองทัพเข้าสู่ขอนหลวง ถ้ากองทัพถึง ข้าจะเปิดประตูเมืองรอรับ และถ้าเกิดวันนั้นมันมาถึงแล้วล่ะก็ กูนี่แหละ จะเป็นมัจจุราช กระชากวิญญาณ ของไอ้ศรีวิเชียรด้วยมือกูเอง
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
สั่งสิ้นเสร็จสับจงรับอาสา เร่งนำสารตรามุ่งตรง
มีครั้งครั้นมั่นคงตามเจตจำนงไม่นาย
นี่ส่งสารให้ไวจะเปิดให้เขาหวังใครขวางมีหวัง ตายไว
กูจะรอความสำเร็จ